อ่ะ กราบสวัสดี แฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ กราบสวัสดีงามๆพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ มาแจ้งข่าวหวยซองครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจาก มีเจ้าภาพไงใจดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ ทั้งช่องเจ้เอี้ยง Chanel และก็อาจารย์แหล่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ มาบอกสู่ฟังพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้บรรยากาศอยู่ไฮหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดเองมาหน้า แล้วก็ มาส่งเงียบเนี่ย ก็เลยอยากบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฟังเรื่องหวยซอง พอดีมีเจ้าภาพไงใจสปอร์ตพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพิ่น ดำเนินการ ดำเนินการแทนแอดพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า แอดเบิดเงินแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิว่าซั่นเนาะ แอดน่ะเบิดเงินแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> เพิ่นก็เลยเป็นเจ้าภาพให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นเจ้าภาพให้ หนึ่งงวดครับพี่น้อง แต่ว่าตัวเลขแนวทางเลขซองนั้นเพิ่นเอาไปเปิดเบิ่งแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นเอาไปหาซื้อแล้วล่ะ แต่ว่าบัดนี้ เพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทางมา ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าครับพี่น้อง เพิ่นลิตนแอดว่าซั่น เจ้าไปลงทุนหยังกระดอกกระเดือหลายงวดแล้วสันมาเปลี่ยนตาข่อยเบิ่งแล้วสันว่าเชื่อมันมาเป็นตาของข่อยลางเทื่อมันหมานไปพร้อมๆกันเป็นสันแล้วว่าแล้วว่าพี่น้อง เอฟ ซี ลองเปลี่ยนมือเบิ่งแล้วว่า เปลี่ยนมือคนถือซองเบิ่งแล้วว่า แต่ว่าตัวเลขแนวทาง เพิ่นให้มาคือเราพี่น้อง เพิ่นให้มาคือเราเพิ่นว่าให้แอดงวดนี้ไปทำทุนสักก่อนเพิ่นว่าสิเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าให้แอดไปทำทุนสักก่อนแล้วสันแล้วว่า แต่ว่าตัวเลขแนวทาง เพิ่นมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเชื่อนำก็จังเอาผู้ใดเชื่อมั่นก็จังเอาผู้ใดบ่ <laughs> โอ้ยมันรุนแรงว่าอะไรแอด แบบพี่น้อง เอฟ ซี กับเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสั่นละครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะแต่ว่าแนวทางเลขซองมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เป็นหยังคือพวกขึ้นไลฟ์สดแอดแอดสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง ก็สิบ่ขึ้นไลฟ์สดนี่ ก็สิ มา ลงผู้เดียวบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ว่าซั่น บ่แม่นว่าย่านหมู่ฮะย่านหมู่บ่ได้บ่แม่นหยังเด้เพิ่นเฮาก็ส่งมาบางหันพี่น้อง ส่งมาบางหันแล้วก็ พอดีแอดมาหน้านี่น่ะเพิ่นก็เลยส่งเข้ามาแอดเองก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายทำอยู่หน้านี่แหละ ถ้าเพิ่นส่งมาฮอดก่อนก็สิได้ โทรหาทีมงานอยู่ เอาสิได้แบ่งปันทีมงานอยู่พี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าก็ คือเก่าล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็สิ หลายๆ เอฟ ซี ก็สิ แล้วแต่บุญภาวาสนาผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะรูปแบบแนวทางเลขซองน้องกูลังคนว่า ใช้ว่าจะสิเตะเข้าป่าว่าซั่น แอดเองเนี่ยอยากนั่นอยู่ได้อีพี่น้องแต่ว่าเขาหนักเสียดาย เสียดายย้อนหยังมันออกเก้าสาม มันเก้าสาม วันนั้นมันออกเก้าสี่สินะ ของเพิ่นให้มามันเป็นเก้าสาม หนึ่งเก้าสามมันสินะ มันละคือเสียดายอยู่ตอนแรกแอดเองนั่นกั้นใจว่าสิเอาอีกจักงวดได้อพี่น้อง ว่าสิลองมืออีกจักงวด แต่ว่ามีเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตขอขอบคุณขอบคุณทั้งเสี่ยใหญ่เพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นให้แนวทางมาเพิ่นว่าให้งวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำทุนเพิ่นว่าสินะ เพราะว่าทุนเพิ่นลงทุนเอง งวดนี้ขอจักงวดเนี่ยเพิ่นว่าลองเปลี่ยนมือคนถือเบิ่งเพิ่นว่าสินะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางนั้นเพิ่นโทรมาบอกแอดแล้ว รูปแบบแนวทางวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ลังขวดลังคน รอค่อย เลขซองพี่น้อง เลขซองห้าหมื่น แต่ว่า มันแอบไปเห็นน้ำเพิ่นเนี่ย เพิ่นเปิดเบื้องหลังกับเพิ่นให้เบื้องเออเครือญาติของเพิ่นไปหารอซื้อแล้วล่ะ เพิ่นแล้วเพิ่นก็ โทรมาบอกว่า เลขซอง ข่อยได้มาแล้วแอดมันเป็นตัวนี้เด้อเพิ่นว่าสินะ งวดนี้เจ้าเอาไปทำทุนซะก่อน เพราะว่า เบื้องลักษณะแล้วงวดว่าหันเจ้าคือสิเบิดหลายเราว่า <laughs> แม่นอีหลีพี่น้องงวดว่าหันเบิดหลายอีหลี วันนี้โอ้ยขอบคุณขอบคุณมีเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่นลงทุนให้พี่น้อง เอฟ ซี ตอนแรกเพิ่นว่า <coughs> เพิ่นสิโอนเงินให้แอด แอดนี่ ส่งเงินไปให้เขาจังซี่นะแล้วก็ให้เขาส่งเงินส่งซองมา ก็เลยคิดว่าจังซี่พี่น้องเจ้าของกับเป็น นั่นเนาะเงินเพิ่นจังซี่นะพี่น้อง ก็เลยติดต่อ ให้เพิ่นซะจังซี่นะแต่ว่าเฮาก็ขอตัวเลขแนวทางเพิ่นมา มาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี หาโชคหาหมานจังนี้ ก็แล้วแต่ขึ้นแล้วแต่ขึ้นอยู่นำความเชื่อของผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ บางคนกับ ว่าพ่อละแอด บางคนก็โทรมา เอาอีกยังวะเนี่ยเอาอีกเอาอีกว่าสั่นพี่น้องเขาเจอกันโทรมากันหลาย ส่วนหลายที่เอา ส่วนมากเลยที่โทรมาก็ยังสู่ต่อ กำลังใจแอดดีกับย้อนพี่น้อง เอฟ ซี นี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี กำลังใจดีๆยาดีๆนี่เองก็คือแฟนแฟนคลับ เอฟ ซี ของพวกเรานี่แหละ มีแต่พูดใจดีๆแล้วเพิ่นว่า หมู่บ้านนี่ มีเจ๋ไงเพิ่นถึงเพิ่นว่าแอดเอามาโหลดเด้อแอดถ้ามันแตกวันนี้ข่อยสิซอยอันค่าซ่องเจ้าเพิ่นว่าสินะ แอดเองก็ยังยักยังย่อนอยู่ก็พอดีมีเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่นโทรมา แอดเจ้าสั่งเลยซองเดียวแล้วก็ให้เพิ่นส่งมาหาข่อยเดี๋ยวข่อยสิให้ตัวเลขแนวทางคือเรานั่นล่ะเอาไปแบ่งปัน เอฟ ซี เพิ่นเพราะว่าผู้เพิ่นถ่าเจ้าก็มีจังซี่นะพี่น้อง ผู้เพิ่นถ่าเพิ่นก็มีผู้ใจดีนั่นนี่ก็มีอยู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี โอ้มีอยู่อีดีตะเลนสนับ เพิ่น ให้แก้มือเขาสั่นแล้วว่า เอาไปลงทุนมึงได้แอดว่าสั่นแล้วว่าหาแล้วเสียซ่องมาอยู่น้ำข่อยหามันหมานหามันเอาง่ายๆว่า บัตรเทื่อ มันเป็นไปได้ งวดนี้แตกสามตัว พี่น้องเด้ อาจจะพา เอฟ ซี ปลดหนี้ปลดสินจังซี่นะพี่น้อง เพิ่นคิดดีพี่น้องเพิ่นก็คิดดีคือกัน เพิ่นคิดดีและทำจริงนะพี่น้องเพิ่นก็จัดการให้เลยจังซี่นะ โอ้ดีใจหลายพี่น้อง เอฟ ซี ได้เลขซองมาแล้ว รูปแบบแนวทางเลขซองแอดเองนี่ฮู้แล้วพี่น้องฮู้กี้นี่แหละ โอ้ตกใจตามเหนือตึงๆอีกแล้วพี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่นสิได้ขายเข่าใส่อีกซะบ่งวดนี้พี่น้อง เบิดแนวขายเลย <laughs> โอ้ยงวดบางหันจะเฮ็ดคักพอโลดออกนี้ไกลๆก็บ่ได้ว่าเด้พี่น้องเนาะ งวดบางหันออกนี้ไกลๆก็บ่ได้ว่าเด้ ออกเก้าสี่ไปนี่แนวทางเก้าสามมันนี่ออกเก้าสี่แต้มเดียวคอรอ เลขฝันก็หกหนึ่งออกศูนย์หกจังซี่นะมันบ่ได้เหลือใจนะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะว่าละสิใหญ่ห่างเป็นหยังคือบ่ขึ้นไลฟ์สดแอด <coughs> กว่าสิแอดสิบ่ขึ้นไลฟ์สดนี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เนื่องจากเพิ่นเฮาก็มาฮอดเมื่อกี้ ฮอดเมื่อกี้บัดนี้ถ้ามันไลฟ์สดจะมีค่าซ้ำเก่า ในเมื่อทีมงานบ่ได้อยู่ก็เลยเฮ็ดลงคลิปเอา แล้วก็อธิบายให้พี่น้องแฟนคลับแฟนช่องเข้าใจไปนำกัน ว่าเลขซองวันนี้มาถึงแล้วจะว่ามีเสียใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่น เพิ่นอัน รับช่วงต่อเอาเสียนะพี่น้องแต่ว่าแนวทางก็ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเป็นตัวใดเนาะ รูปแบบแนวทางหาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องก็ลองไป พิจารณาเบิ่งฝากเป็นแนวทางเท่านั้นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผู้ใดเห็นตัวเลขแล้วโอ้บ่มักดอกแอดมันเป็นเลขตัวเก่า จะแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพิ่นก็ว่าให้เฮามาลงทุน ให้เฮามาเป็นทุนสักวันจังหวัดหามันแตกสามตัว เราก็ว่าพอสิได้มีทุนมีฮ้อนมันสินะ เวลาก็จัง ประสานงานกันใหม่ให้มันออกวันนี้มาสักก่อนจังสินะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอ่ะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่คือรูปแบบแนวทางเลขซองห้าหมื่นที่แอดเคย ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งนั่นแหละแต่ว่างวดนี้เปลี่ยนมือถือเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี เปลี่ยนมือเป็นเสี่ยใหญ่เพิ่นถือให้ เลขซองก็อยู่นำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอาตัวเลขมาให้ให้โทรมาบอกตัวเลขเฮา ให้เฮา ให้พวกแอดเองมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี หาเพิ่นลังกูลังคนเพิ่นถามหาอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็เลยฝากมาให้พี่น้อง เอฟ ซี หาปลดหนี้ปลดสินได้ ลังเทื่อเปลี่ยนมือไปอยู่น้ำเพิ่นมันโชคมันหมานถือกันเบิดจังซี่เฮ็ดจังไดพี่น้อง เอฟ ซี งวดหน้าเฮาก็จังว่ากันใหม่แต่ว่างวดนี้เพิ่นสำรองจ่ายให้แอดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแต่ว่าซ่องส่งไปหาเพิ่นจังซี่นะ เพิ่นก็ไปหาซื้อแล้วล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นซื้อแล้วล่ะเพิ่นก็จัง ตัวเลขมาให้เฮาจังซี่นะ รูปแบบแนวทางสามเก้าหกเด้อพี่น้องเด้อเลขซ่องสามเก้าหกแต่ว่า ตัวนี้แหละงวดบางหันนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ย นี่ ตัดแอดตัดออกมาแล้วมันจะเป็นสามเก้าสามหกเก้าหกครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางงวดนี้เลขซองครับพี่น้อง โชคหมานลำรวยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง เอฟ ซี มิเสียไงใจสปอร์ตสำรองให้เนื่องนี่โอ้ยดีใจหลายพี่น้อง เอฟ ซี ก็ยังได้ตัวเลขแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ก็เราอ่ะโชคหมานลำรวยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีมากครับพี่น้องครับ